กลับแล้วครับขบวน 532 นะครับ ได้ QSY 5214 นะครับทำขบวนกลับนะครับ เมื่อเช้ามาสายแต่ว่าก็กลับเร็วอยู่นะครับ ก็กลับเวลาเดิมนะครับ ช่วง 5 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ 17 นาฬิกา 13 นาทีแล้วนะครับ กำลังจะเข้าสถานีบ้านไผ่นะครับ อีกประมาณ 5 กิโลนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ไปแล้วนะครับขบวน 532 นะครับ สำราญบางละมุงนะครับ ความยาวของรถนี่ยาวกว่ารถน้ำมันนี่นะครับ ยาวกว่า 535 นะครับ ความยาวนี่